ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Ragnarok Online โอเค วันนี้ผมจะมาตีหมวกอีเวนต์ใบนี้นี่เอง เขาบอกว่าตีบวกหกแล้วมันจะได้ skill กรีดเนี่ยไว้เก็บของนะ สำหรับคนที่ไม่รู้ว่า เอามาจากไหนก็ไปที่ เออเราต้อง มันมันทำ quest อีเวนต์ได้กับ แต่ว่าผมรับด้วยวิธีนี้นะ เนี่ย รับ สิบแปด สิบเจ็ด เอ้ย สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นี่ผมรับมาแค่ใบเดียวพอละ ก็คือเราจะใช้อันนี้อย่างละสิบใบ โอเคนะ เดี๋ยวผมจะเดินไปแลกให้ดูว่ามันแลกตรงไหน อันดับแรกเราก็มาข้างบนของพอนเทล่านะ เข้าปราสาทเข้าไปฮะ แล้วก็เดินตรงยาวๆเลย โอเค พอเรารู้สึกได้ว่าจะถึงทางออกแล้ว อ่ะ เนี่ย ออกมาก่อนก็ได้ ถ้าไม่รู้ทางแล้วเดินทะลุมาแล้วก็เดินกลับเข้าไป <laughs> จำ แล้วก็เนี่ย มันจะอยู่ทางซ้ายของที่นี่ นี่ไง พระราชา คนนี้นี่เอง คุยกับมันแล้วก็ เนี่ย ใช้อย่างละสิบใบ R O C หนึ่ง แล้วก็แลกเปลี่ยนได้เลย แต่ผมแลกมาแล้ว แต่เราจะไปตีบวกกัน เอาชิบหายทำไมกลับมาเมืองนี้วะเนี่ย ไม่เป็นไร เมืองนี้ก็เมืองนี้ คือผมไม่ไปอีเวนต์เพราะว่าดูอาชีพที่ผมเล่นดิ มัน มันไปแจมใครไม่ทันอยู่แล้ว แม่งไว ข้างในมันแจมกันเยอะมาก เราต้องเล่นแบบเจียมเจียมฮะ แล้วเป็นเล่นเป็นซูเปอร์นักดาบอะ ตีอาวุธอยู่ไหนวะ นี่ปะ โอเค น่าจะคนนี้ นี่ ได้ข่าวว่ามันติดอยู่แล้วหรือเปล่า ใช่ปะ ก็เลยตีไปเลย โบ๊ะ เบ๊ะ ติดอยู่แล้ว เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ มันจะแตกได้ไงวะ ใช่ไหม เห็นไหม นี่ เอาละ ครั้งต่อไป สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ บลบ เออ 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 จบแล้ว โอเคนะ ประมาณนี้ จบกัน มีใบเดียวด้วย โอเคครับ ก็ตามภาพนะ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้นะ งั้นก็แค่นี้แหละคลิปไว เอาไว้เจอกัน See you again next time.